สวัสดีครับกราบสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพามาชมครับว่าเมื่อนี้
อันนี้ได้ขายบัตรแข็งแล้วบ่พอนี่
เอฟคน
บัตรแข็งจำหน่ายไปแล้ว
พอมันเอาอีหยังมาอันนี้ครับ
กี่พันครับ
ทำไม่เยอะทำไปประมาณพันแปด
กี่พันใบ โอ้หมดแล้ว
ก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบนี่แหละเพราะว่าที่เหลือนี่คือเขา
โอ้สุดยอด สุดยอด
ที่เหลือนี่ล็อกไว้ให้เขา
อืม
คือล็อกไว้ที่เขาสั่งจองนะ
รายละเอียดงานครับ
เออ
มาเด้อพี่น้องวันแรกมามวนน้ำกัน
เออมามวนน้ำกันครับ
ถือว่าฉลองปีใหม่เนาะ
เอ่อเพราะว่ารายได้ทุกบาทหักจากค่าหมอลำถ้าเพิ่นลดให้ก็จะสร้างตัวนั้นหมดทุกอย่างเลยครับ
ครับผมครับผม
เพราะว่าเรากำลังอยู่ในการก่อสร้างงบก็ขาดอยู่ประมาณสองล้านก็จะเสร็จ
โอ้
ศาลหลักเมือง
ครับหลักหลักเมืองอำเภอโนนคูน
สุดยอดสุดยอด
ข้าวสารสามกระสอบครับ
อ้าเสียบอลมาเสียใหญ่จัง
สวัสดีครับ คิดฮอด
กันนานยังเพ้อเหมือนเดิมเนาะ
คิดถึง เอาอะไรไม่ได้หรอกกับ
เพ้อเจ้อไง
ของผม
เพ้อในเฟซไง
เดี๋ยวผมตามน้ำแข็งให้ก่อนเด้อ
ครับอ่ะแข็งบ่ค่อยเปลืองปานใดดอก
เออ
พอมันหนาวโอ้หมูหนึ่งตัวครับ
เออพี่น้อง บ่เห็น
ได้ครบทุกอย่างเลือดก็มีนะครับอยากก้อย
บ่เห็นกันหลายมื้อรอคือเก่าเลยแต่งตัวรอมากเลยครับ
มันต้องรอก็เก่าตัว
ต้องรอแบบเออ
เลือด
ป้าดพี่น้อง
มีเลือดสดๆครับ
จัดเต็มขนาดนั้นเหมือนนี
เออครับ
อ่า
่
ตามบอดเพิ่นขอไว้นั่นล่ะ
สุดยอดเลย
บอดโตเพิ่นว่าได้บ่ว่าซ้ำหมูบ่ยากเด้ว่าซั่นดอกมีพี่น้องมีฟาร์มหมูอยู่วะ
สุดยอด สุดยอดครับมือแรงมวนจวดจัดฟาดบึ้มขณะกำลังต่างเวทีพี่น้องครับ
เริ่มละเริ่มละที่เริ่มละ
มือนี้อยู่น้ำสอดแจ้งครับพี่น้องเพอมือเสาร์กับสิจวดไปของเก่าเส้นเส้นนี้ไปไสนี่
เส้นนี้ไปออกกันทรลักษ์ครับ เอ้ยกัน
ไม่ไม่ไม่เส้นนี้กันทราลม
กันทล่ม กันทล่ม
ไปเชื่อม
มาว่าหัน
ไปตรงตรงไปกระทา
แม่นครับ
ครับตรง
ลมเลยเนาะ
ตรงไปตรงตรงออกไปแม่นครับ
เลยเข้ากันทราลมแล้วก็ไปถึงกันทราลมมันจะแยกไป
อ้าว มูฮัมหมัดทางหนึ่งทางทางหลังเนาะ
โอ
จะแยก้ไป
ยสร้างหมู่บ้านไว้ตัวทิพย์ตัวเดียว
แยกไปย่างชุ่มก็ได้
เอาอีกซอยหนึ่งพี่แม่นบ่
มันมันจะมีทางลัดไปร้อยเอ็ด
แม่นครับ
แต่มันเรียนยากให้
ไปยางชุม
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมาเส้นนี้ปุ๊บมันก็จะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเป็นหลัก
อยากไปฉลาดอยู่ GPS มันบ่พาไปเราก็
ครับ
แมน
ไปบ่ถึกแล้วเนาะแม่นบ่น่ะ
มีซีรีส์กี่ตัวบ่
ถ้าตรงขึ้นไปอีก
ทางแดงอ่ะ
เออ
มีส่วนหนึ่งทางแดง
มันไปบ่ถึกเลยนี่
แต่มือมือมือสาวยิ่งเขาไปนี่เลย
แม่นครับ
ยิ่งเขียนใหญ่นี่เลย
ยิ่งยิ่งเส้นใหญ่แล้วเขาไปบาทลูกอิงสบายอ่ะพี่น้องครับมามวนน้ำกันครับพ่อแรงบัตรละหนึ่งร้อย
ไปนี่ฮะก็ขันขึ้นเส้นใหญ่เขาบ้านนุ้งอิงได้เลย
ร้อยสามสิบหรือสี่ร้อยสี่
แม่นครับ
เส้นกันทะล่ม
สอดแจกจางปางครับพี่น้องวันนี้อากาศดีเลยบ่ค่อยหนาวปานใด
สิอยู่เตล่านำแม่นบ่มื้อนี้
เตยล่าเก็บรายละเอียดเตยล่าก่อนแต่ว่าสิออกไปตีสามตีสี่นี่แหละเพราะว่าต้องไป เตยล่าบอกเพราะว่าตีสี่ออกไปแล้ว
ตายไปนะ
เก็บราย ทั้งผลต่อ
ทีมงานของเราได้ติดต่อน้ำแข็งไว้ไหมนี่
ได้ที่ตั้งเวทีแล้วครับพี่น้อง บัตรราคา 140 บาท
เกือบไปเอาเกลือแล้วพยุทธ์ให้นะพยุทธ์แล้วอยู่ใส่
พ่อยุทธอยู่พุ่นครับ
แล้วนอนบ่
กำลังพักผ่อนครับ
แต่แล้วนอนบ่ต้องคูสร้างเกิบอีกสองคู่
เกิดบ่รองเท้า
เออลองเท้าเลยต้องสอบเกือบเอ็ดวินไปนอนใส่ปะ
แล่นสวนเขาอยู่
เออ
ว่าหันเปิดกระจกถามปุ๊บว่าจะมาไปใส่ไหมบ่บ่เปิดบ่หัวน้ำเฮา
นี่ครับ พื้นที่ตั้งเวทีเรากำลังลงนะครับพี่น้องถอยรถเข้าเทียบท่าวางจุดวาง mark ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วครับ รายได้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นน่าจะสร้างศาลหลักเมืองให้เสร็จครับพี่น้อง แต่ก็ต้องนี่ครับ ที่วางจุดไว้อ่าลูกพี่บีบแตรเอิ้นนะครับ นี่บรรยากาศ พื้นที่กว้างขวางเลยครับพี่น้องสะดวกสบายแรงครับห้องน้ำก็หลายครับ ที่จอดรถก็หลายครับพี่น้องสุดยอด หลังจากพักเหนื่อยครับ กินข้าวกินน้ำเสร็จก็ลูกพี่ใหญ่พี่เอ็ดดี้ครับก็ลงมือเลยครับพี่น้อง เพื่อ พอขณะนี้ก็ประมาณ 11โมงจะเที่ยงครับพี่น้องเฮ็ดอีก นี่เพิ่นเฮ็ดหยังครับทางนี้ต้องมาเบิ่งครับพี่น้องทาง
นักดนตรีเด้อครับปืนหายังมาไหวเนาะ
บ่แม่น
หลายเนาะ
บ่แม่นซอยเนื้อซอยหยังไปเห็น
มาเด้อครับผม
บ่บ่กล้า
พี่น้องเอ้ย
บ่กล้าอันนี้ดอกเห็นมีดแล้วย้านครับ
มีดเอา
มีดมีดมีดผมมีพิษไผหรอกครับเอาไว้ป่าประคัดอย่างเดียว
เออ เออส่งฉ่ำๆอยู่หน้าหนาวเอาเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ย เอาเลยจั่งใดอยู่โนนคูนศรีสะเกษเดะนี่
เอาเลยครับ
พอดี
<coughs> ย่างอ้อมครับ ยังก็ยังบ่ทันมีอิหยังหลายครับพี่น้องก็กำลังได้พื้นที่ก็กำลังเตรียมตัว ลงมือตั้งเวทีครับพี่น้องทางเจ้าภาพใหญ่เพิ่นก็เอา เนื้อหมูครับ เอาเนื้อเอาหมูเอาเนื้อกับข้าวสารมาต้อนทีมงานครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าสุดยอดอีหลีครับพี่น้องกับข้าวกับน้ำครับ วนเพิ่นวนออกมาจากหาพ่อยุทธครับเราก็ย่างวนมาหาเพิ่นคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> ให้ครบ
ขอจะหาพันคนเออให้ได้จะหาพันก็สิอยู่ได้ครับสาธุนะเพราะว่ารายได้ก็คือเอามาสร้างศาลหลักเมืองสร้างสิ่งประดิษฐานให้พี่น้องเฮาได้กราบไหว้สักการะบูชาคือเป็นด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะ
อ๋อ
เพื่อ
รายได้ทั้งเบิดสร้างศาลหลักเมืองครับพี่น้องบ่ได้
ความเจริญของพี่น้องว่า สร้างวัตถุสถานไว้ให้พี่น้องลูกหลานสาธุชนลูกหลานได้กราบไหว้
หลังจากหักค่าใช้จ่ายหยังแล้วก็ทั้งเบิดก็
มาเด้อพี่น้องมามาน้ำกันมาเลย
ส่วนพี่น้องมามวนน้ำกันครับ
เข้า
ทอดแจ้งจางปางครับ
สอดแจ้งครับ
สอดแจ้ง
พระบบิณฑบาตบ่เลิก
โอ้
ตามสัญญา
แต่ว่าแต่ว่าพระอยู่นี่ออกตีหาเด้
เออ
เข้าเลือกตีหาเด้
เออพระออกคือเพิ่นตีหาเครื่องพวกเราบิณฑบาตแหละครับแถวนี้
แม่นเข้าก็เลิกหกโมงคือเก่าล่ะ
อืม เออหกโมงคือเก่าละพวกพวกนี้กลัวสิเก็บไปที่แล้วกับพุ่นละ
โอ้ยเก้าโมงสิบโมง
เก้าโมงสิบโมง
เพื่อนไปไสรัตนบุรีบ่
รัตนะครับ
โอ้เอาบ่ไกลปานใดร้อยกว่าอยู่
ร้อยกว่าครับ
เอ่อ
ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ
แม่นครับ บ่ฮอด
รัตนะรัตนะไม่ถึงประมาณ
บ่ฮอดประมาณร้อยร้อยร้อยสิบ
บ่
ร้อยร้อยเศร้า
เอ้าบ่ไกลปานนั้น
ต้องพิกัดนะบ่ได้นี่ขึ้นไปนี่รัดเลยนี่
ครับ
โอ
ครับถ้าขึ้นออกพอบิดออกเขากันทะลมมันก็ยิ่งตรงเลย
้
หรือจะขึ้นไปหันก็ขึ้นเส้นออกเส้นนี้ก็ได้ออกบรรจานนี่เข้าเส้นสองสี่ยาวเลยรัตนะ ครับผมเดี๋ยวผมไปหาทีมงานกันแป๊บนึง
ตามนี้พี่น้องเฮงๆปังๆครับผม
ครับผมไป
ครับ ปังๆครับมือ <coughs> ก็ตามนี้ครับพี่น้อง จุดตั้งเวทีก็พร้อมแล้วครับพี่น้องก็ลูกพี่กำลังลงมือแล้วครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ